สวัสดีครับ อธิบายกันสั้นๆหน่อยครับ ก็คือ <coughs> ตรงนี้ครับนี่คือ ถนนเทพรัตน์ครับ ชื่อถนนเนี่ย ใช้ชื่อเดิมว่าถนนบางนาตราด เป็นการนำพระนามชื่อถนนเทพรัตน์เนี่ย มาจากพระนามในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเนี่ยใช้เป็นชื่อถนนชื่อใหม่แทนถนนบางนาตราดครับ เพราะที่กระผมยืนอยู่ที่บางนาครับ ในศูนย์ จัดการประชุมและแสดงนิทรรศการไบเทคบางนา ถนนเทพรัตน์หรือถนนบางนาตราดเนี่ย เริ่มจากตรงนี้ครับเริ่มจากอุดมสุข ไปไกลจนถึง จังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดชลบุรี ข้างบนนี่คือ ทางพิเศษบูรพา ทางพิเศษบูรพาวิถีครับเนื่องจาก เริ่มต้นจากกรุงเทพมหานครเนี่ยตรงบริเวณท่าเรือกรุงเทพเนี่ย จุดเริ่มต้นเนี่ย โดยประมาณนะครับ นี่คือสะพานทางพิเศษบูรพาวิถี เรื่อยยาวไปจนถึง คือ สามารถผ่านไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ก็คือ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย ใช้ทางพิเศษบูรพาวิถีได้ครับ แต่ให้เลี้ยวซ้ายครับ ซึ่งเลี้ยวซ้ายเข้าไปยังอาคารผู้โดยสารฝั่งทิศใต้ คาดว่าน่าจะเปิดให้บริการในส่วนของอาคารผู้โดยสารฝั่งทิศใต้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2567 เป็นต้นไป แต่ในช่วงแรกเริ่มเนี่ย ให้เข้าไปทางนี้ก่อนแล้วก็ อ้อมไปครับ แล้วย้อนซ้าย ลงมาครับดูจากแผนที่ครับเข้าสู่อาคารผู้โดยสารที่เป็นอยู่ในปัจจุบันก่อน เมื่อเปิดอาคารผู้โดยสารฝั่งทิศใต้แล้วเนี่ยที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยก็สามารถ ใช้ทางพิเศษบูรพาวิถีเนี่ย เลี้ยวซ้ายเข้าไปข้างในโดยตรงครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปข้างในโดยตรงอ่ะ ท่านจะสามารถเดินทางไปยังศูนย์การค้าเซ็นทรัล ถ้าจะเป็นเซ็นทรัล อะไรสักอย่างแหละครับ อาจจะเป็นเซ็นทรัลเอาท์เลทอะไรสักอย่าง เดี๋ยวชื่อเดี๋ยวผมระบุไว้เป็นข้อความก็แล้วกัน แล้วทางพิเศษบูรพาวิถีนอกเหนือจากเนี้ย สามารถเดินทาง ไปยังจังหวัดชลบุรีได้ครับ ที่เห็นนี่คือศูนย์การค้าแบงคอกมอลล์ครับเป็นโครงการครับกำลังก่อสร้างอยู่ ดำเนินโครงการและดำเนินกิจการโดยบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ป บริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดซึ่งเป็น ผู้ดำเนินกิจการและให้บริการห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์ครับ และศูนย์การค้า สยามพารากอนบางส่วนหนึ่งแล้วก็ศูนย์การในกลุ่มศูนย์การค้า M Distribution ครับก็จะมี DM Emporium DM Quartier แล้วก็ M Sphere เป็นต้นครับ ตรง Bangkok Mall เนี่ยน่าจะคาดว่าน่าจะเปิดให้บริการในช่วงปีพุทธศักราช 2567 เป็นต้นไปเช่นเดียวกัน ก็ขอสักไม่ถึง10 นาทีดีกว่าครับ เพราะว่า บันทึกเอาไว้ให้ดูแค่นี้ก่อนครับ ตรงนี้ครับไปทางกรุงเทพมหานครได้เลยครับ เข้าไปเขตภายในเมือง เส้นทางไปยังท่าเรือกรุงเทพคลองเตยเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายมือนี่ครับ นั่นคือท่าเรือกรุงเทพคลองเตย ถ้าเป็นท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีเนี่ย ตรงไปเลยครับแล้วก็ไปไกลเลยครับอยู่ทางด้านฝั่งทิศตะวันออกหรือทางด้านขวามือที่ผมได้บันทึก อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ